ในที่สุดเหล่า TV Man ของเราก็มาครบทีมสักที ไม่ว่าจะเป็น TV Man หรือ TV Man หลายจอ และ Titan TV Man และผมเชื่อว่าเจ้า TV Man ทั้งสามเวอร์ชันนี้เป็นตัวในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะ Titan TV Man เนี่ยโอ้โหมันมีเตาพลังงานสีม่วงอยู่ตรงกลางซะด้วย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าหัวทีวีเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกคูลได้ขนาดนี้นะหลาน
เอาล่ะเรามาดู detail กันนะทุกคนครับสำหรับตัวแรกนั้นทุกคนน่าจะได้ดูในคลิปที่แล้วไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดู detail ของตัวนี้กันบ้าง ตรงหัวเขานี่จะเป็นทีวีที่ค่อนข้างจะแบนกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็จุดเด่นของเจ้า TV Man Large เลยเนี่ยก็คือการที่เขามีทีวีออกมาจากหลังอีกสี่เครื่อง พูดเลยว่าตอนเห็นครั้งแรกที่เขาปล่อยทีวีออกมาจากข้างหลังสี่จอเนี่ยโอ้โหมันว้าวมากครับทุกคนและมันมีแสงที่เจิดจ้ามาก เอาล่ะเราไปดูความสามารถของ TV Man Large ตัวนี้กันดีกว่าว่าด้วยห้าจอของเขาเนี่ยเวลาส่องแสงจะแสบตาเหมือนในซีรีส์หรือเปล่าครับ และตอนนี้เราเตรียม Skibidi Toilet ทั้งหมด สิบห้า ตัวมาไว้ต่อหน้า TV Man ของเราแล้ว
หลานเลยถ้าจะเลี้ยงขนาดนี้ไม่เอาลูกโบลิ่งมากลิ้งใส่เขาซะเลยล่ะ
เออมันน่าเกรงขามจริงๆเลยเจ้า TV Man ห้าจอเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนครับว่าเขาจะสามารถสาดใส่เจ้า Skibidi Toilet ทั้งหมด สิบห้า ตัวนี้ทีเดียวได้หรือเปล่า เอาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ไปเลย นี่โอ้โหทุกตัวนิ่งหมดเลยสุดยอด โอ้โห
お前はもう死んでいる。
มานี่
เรียบร้อย <laughs> โอเคไม่รู้
เออลุงโอเค
<coughs> กระอักเรือแล้วลงกู โอ้โหเรียกเป็นหน้ากองเลย ต่างกับ TV Man ตัวแรกตัวนั้นแค่ stun เฉยๆไม่มี damage นะครับ ตัวนี้ stun ไม่พอมี damage ด้วย แรงอีกต่างหาก นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า Skibidi Toilet แต่ละตัวเนี่ยมีเลือดถึง แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย แล้วเจ้า TV Man ห้าจอตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เลือด แปดหมื่น ของเหล่า Skibidi Toilet เนี่ยหมดได้ในพริบตา มันโหดขนาดไหนล่ะคิดดู ไหนเขาดูหน่อยว่าระหว่าง TV Man ห้าจอกับ ดี เจ Skibidi เนี่ยสามตัวเขาจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าหูโหดขนาดนี้ ต้องลองว่ะ ขอดูเป็นขวัญตาหน่อยอีเฮ้ย ดี เจ Man เฮ้ยตายหรือยังวะเนี่ยยังไม่ตายเอ้าโอ้โหโอ้แต่เอฟเฟกต์ของ ดี เจ Man ก็เอาเรื่องเฮ้ยโอ้โหยอดมากนอกจาก stun จะมี damage แล้วเนี่ยแรงถีบยังมหาศาลอีกด้วย เอาล่ะมาถึงคิวของ TV Man ยักษ์สุดเท่บ้าง
ยัง
ยังอะไรอีกล่ะลุง
ยังไม่ถึงลุงคืนอีก
โอ้ลืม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  <laughs> เอาล่ะเรามาดูรายละเอียด detail ของ TV Man ยักษ์กันนะครับทุกคนครับแน่นอนว่าสิ่งที่เตะตาเราสุดๆเลยตอนนี้คือยี่ห้อฟิลิป เล่นของมีแบรนด์ซะด้วย <laughs> ตาถึงนะเนี่ยนาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสามารถเปลี่ยนชุดอะไรได้หรือเปล่าโอ้นี่ไงผิวอ่าได้เป็น skin ที่หนึ่งได้ชุดเดียวนะครับจะเปลี่ยนอะไรเนี่ย โอ้ เปลี่ยนเป็นจอสีแดงหรือก็คือตอนที่เขาฉายแสงนั่นเองใช่เลยตอนที่เราเห็นเขาปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยเขาฉายแสงเป็นสีแดงแล้วมันน่าเกรงขามมากๆเลยจำได้ว่าเจ้าพวก Skibidi Toilet เนี่ยแค่เห็นแสงก็มุดกลับส้วมไปเองอัตโนมัติเลยด้วยซ้ำไปครับลุง
น่าสนใจมากอยากเห็นการโจมตีของเขาแล้วเนี่ย
เอาล่ะในเมื่อเขาตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วเราก็ต้องลองให้เขามาฉายแสงสีแดงใส่ G-Man ยักษ์ตัวนี้หน่อย ต่อให้สามรุมหนึ่งเลยเอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะสามารถฉายแสงสีแดงฆ่า G-Man ยักษ์ตัวนี้ได้หรือเปล่า ไปเลยนี่ โอ้โหตายไหมเนี่ยเอายังไม่ตายโอ้โหเอาแล้วสามตัวรุม สามตัวรุม TV Man ตัวเดียวโอ้โหเรียบร้อย TV Man ยักษ์สามารถจัดการ G-Man สามตัวได้ด้วยตัวคนเดียวโอ้โหจะโหดไปไหนเนี่ย เหลือเลือดเท่าไหร่เอ่ยโอ้โหเลือดลดจะไม่ถึงครึ่งด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะลองนะครับทุกคนครับเพราะว่าฉากในซีรีส์เนี่ย TV Man จะปรากฏตัวในตอนที่รอบเมืองเนี่ยเป็นตอนกลางคืนนะครับทุกคนครับเราจะไปลองให้ TV Man ฉายแสงในตอนกลางคืนกันครับทุกคนว่ามันจะได้อารมณ์ feeling เหมือนในซีรีส์เลยหรือเปล่า อือหือทำไม TV Man ตอนกลางคืนมันยิ่งน่าเกรงขามกว่าเดิมอีกวะเนี่ย คือยิ่งพออยู่ตอนกลางคืนมันยิ่งดูสวยมากขึ้นไปอีกครับทุกคนโอ้โหแต่เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพราะว่าตอนนี้มีกองทัพ Skibidi Toilet นั้นโผล่ขึ้นมาเพียบเลย โอ้โหยิ่งดูมุมนี้ยิ่งสุดยอดโอ้โหทำหน้าปกได้เลยนะเนี่ยเอาละ TV Man ยักษ์ช่วยฉายมาเน้นๆเลยนะขอแบบเท่ๆเลยนะเราจะจำลองว่าเราคือหนึ่งใน Skibidi ที่กำลังจะโดน TV Man ฉายแสงใส่แล้วทุกคนเตรียมใจไว้ดีๆ เออโอ้โหเรียบร้อย โอ้ สุดยอด เขาสามารถฉายแสงให้ Skibidi Toilet จำนวนนับไม่ถ้วนเนี่ยตายลงได้ในพริบตาเลยทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของ TV Man ห้าจอกันบ้างเพราะว่าเมื่อกี้ตัวใหญ่ฉายสีแดงอันนี้จะฉายแสงเป็นสีขาวครับทุกคน มาเรามาดูอีกรอบกันในเวอร์ชันตอนกลางคืนครับทุกคนว่ามันจะสว่างแค่ไหน ลุยโอ้โห ชัดเจนมากๆโอ้โห เป็นปื้มว่ะโอ้โห สมแล้วจริงๆที่เป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนมันเท่จริงๆอ่ะ เอาละครับทุกคนครับหลังจากที่เราดู detail ของ TV Man ห้าจอแล้วก็ทีวียักษ์กันไปแล้วเนี่ย part ต่อไปนั้นจะเป็นการต่อสู้ของเหล่า TV Man และเหล่า Trollface ครับโดยจะขอเกริ่นทุกคนไว้ก่อนเลยว่าตามหน้าปกคลิปนี้เลยครับทุกคน ใช่แล้วครับในส่วนของ อี พี นี้นั้นก็คือ TV Man วี เอส Trollface นั่นเองครับทุกคน
โอ้หลานเอ้ย Skibidi Trollface มันกระจอกจะตาย
เกรงว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับลุงเพราะตอนนี้ด้านหลังเรามี Skibidi Trollface นับไม่ถ้วนเลยนะสิลุง
โว้ยนี่มันเสกโง่แล้วหลาน
โดยฝั่ง TV Man นั้นเราจะให้มีแค่ห้าตัวนี้เท่านั้นครับ
ลุงว่าน่าจะขี้โกงไปหน่อยนะหลาน
Trollface เหรอครับลุง
ที วี Man แกเนี่ย แค่นี้ก็ไม่รู้จะเรียบยังไงแล้ว
เอาหน่าลุงยังไงคลิปนี้เราก็เน้นความสะใจอยู่แล้ว เอาละครับเดี๋ยวเราจะให้ TV Man นั้นฉายสู้กับ Skibidi Trollface จำนวนกี่ตัวก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะครับจะสามารถเอาชนะ TV Man แค่ห้าตัวนี้ได้หรือเปล่า เอาละครับทุกคนพร้อมแล้ว ลุย โอ้โห
ของค้าง
โอ้โห สุดยอดโอ้โห ยังไม่ทันขยับตัวด้วยซ้ำอ่ะโอ้โหยังไม่ทันแตกแถวเลยตายอย่างเป็นระเบียบโอ้ยนี่เราให้ TV Man อยู่กันเยอะเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่ได้ข่าวว่าเก่งอย่างนั้นเหรอ TV Man ต้องเจอพวกเรา Skibidi Toe มีขาผู้สามารถพิชิต Cameraman ยักษ์ได้ <laughs>
ลุงมันมาอีกแล้ว
โอ้ยนี่มันเจ้า Skibidi Toe สุดขี้โกงนี่หว่า ลำพังแค่มันตัวเดียวก็สามารถเอาชนะเราคาเมล่าได้ทุกตัวแล้ว นี่มากันทั้งสามตัวมันไม่ขี้โกงไปหน่อยละหลาน
วางใจเถอะครับลุงด้วยกองทัพ TV Man ของเราตอนนี้ผมเชื่อว่าจะสามารถต่อกรกับ Skibidi Toe สุดขี้โกงตัวนั้นได้ถึงแม้ว่ามันจะมีกันสามตัวก็เถอะ ตอนนี้เรามี TV Man ห้าจออยู่สามตัวแล้วก็ TV Man จอเดียวอีกห้าตัว
ไม่ใช่สี่แล้วหลาน
ก็นับลุงไปด้วยยังไงล่ะ
นี่ลุงต้องสู้ด้วยแล้ววะเนี่ย
ลุย ลุงกูกระเด็นก่อนเลยโอ้โหตอนนี้เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ พอแล้วมั้งเพื่อนโอ้โหฉายซะเพลินเลย ยอดไปเลยสามารถเอาชนะเจ้า Skibidi Trollface สามขาสุดขี้โกงนั้นได้ภายในพริบตาเดียวเท่านั้นเองนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะ TV Man
อืม TV Man อย่างงั้นเหรอ จะให้เราโทเฟสของเราเสียชื่อไม่ได้ถ้าพูดถึงทีวีแล้วก็ เราก็มีเหมือนกัน จงออกมา Digital Corruption
ไม่นะ นั่นมัน Digital Corruption จาก Trollface หน้าหลอน อี พี ที่สิบเจ็ดนี่นะ และใน phase ของเขาจะกลายเป็น Trollface ทีวีผีหน้าสุดหลอนเลยนี่นะท่าทางไม่ดีแล้วสิงานนี้ ขอให้พวกนายสนุกกับ Digital Corruption หรือทีวีเวอร์ชัน Trollface ของข้าก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนละ
งานนี้เป็นเรื่องแล้วสิเพราะว่า Digital Corruption หรือว่า Trollface ที วีนั้นมีพละกำลังการโจมตีที่มหาศาลมากกองทัพ TV Man ของเราจะสามารถต่อกรกับเขาไหวหรือเปล่า เรามาเป็นกำลังใจให้ TV Man ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ โอเคตอนนี้โอ้โหเหล่า TV Man ฉายแสงพร้อมกันโอ้โหแต่ว่า Trollface ก็ยังไม่ตายและตอนนี้โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหทุกตัวลงไปนอนกันหมดเลย นั่นแหละเอ๋ยนี่คือทีวี Trollface หรือ phase สองของ Digital Corruption เมื่อสักครู่นี่เอง โดย TV Man ห้าจอและ TV Man ธรรมดานั้นสะกิดเขาไปได้แค่นิดเดียวเองครับทุกคน ดีละ TV Man ยักษ์ตอนนี้มาช่วยกองทัพของเหล่า TV Man แล้ว เพื่อต่อกรกับโทเฟสทีวีหน้าผีผู้มีพลังโจมตีที่มากเกินไปจึงจำเป็นต้องมีไททันถึงสามตัวเรามาดูกันว่าจะสามารถเอาชนะโทเฟสทีวีหน้าผีนี้ได้หรือเปล่า เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มได้โอ้โหไททันกระโดดก่อนไป stun แล้วต่อด้วยโอ้โหทีวีห้าจอส่องแสงพร้อมกันงานนี้โทเฟสมีโอกาสพ่ายแพ้แน่นอนเอ้ย มีใครตายเรียกโอ้โหตอนนี้โอ้โหตอนนี้กองหน้าของห้าจอนั้นเริ่มสลายไปนิดเดียวแล้วตอนนี้ไททันก็ตายแล้วเรียบร้อยไม่มีใครสามารถจัดการโทเฟสตัวนี้ได้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ว้าวแต่ว่าก็เอาเรื่องนะเนี่ยเพราะว่าสามารถทำให้โทเฟสผีทีวีนั้นเลือดหายไปจนครึ่งหนึ่งจากหนึ่งล้านของเขาแน่ รับไม่ได้โว้ย TV Man จะแพ้ได้ยังไงจัดกองทัพใหม่ด่วน
หลานกูโรคจิตไปแล้ว
ไม่สนไฟลุง TV Man ต้องชนะเท่านั้นไฟ มาเริ่มยกสองกันเลย อย่าแพ้เขานะ TV Man ไปเลย stun ก่อน ดีมากรีบไปตีโทเฟสเร็วเข้ารอบนี้เราจะแพ้ไม่ได้นะเพื่อน เอออย่างนั้นแหละตัวหนึ่งคอย stun ตัวหนึ่งคอยตี ไม่นะโอ้ยตายไปแล้วหนึ่งตัว ไททันช่วย stun ทีเร็วเรียบร้อยเย้ วู้ฮู้ และในที่สุดกองทัพ TV Man ก็เป็นฝ่ายชนะทีวีโทเฟส
ขี้โกงชัดๆไอ้หลานเลย
ใครสนเรา TV Man ก็สุดยอด เอาแล้วทุกคนครับเรามาปิดท้ายคลิปด้วยการโจมตีสุดยิ่งใหญ่ของ TV Man ยักษ์กันดีกว่าทุกคนครับเราจะให้ TV Man ยักษ์นั้นฉายใส่ Skibidi Toilet จำนวนนับไม่ถ้วนอีกสักครั้งนะครับทุกคนครับ สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน HeadBusy ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆก่อนใครนะฮะทุกคน เอาล่ะ TV Man โชว์ความโหดของลำแสงให้เหล่า Skibidi Toilet ได้ประจักษ์ส่งท้ายหน่อย ลุยเลย นี่ สะใจโว้ย